สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Zombieland Double Tap แก๊งซ่าล่าซอมบี้ภาค สอง โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูภาคแรก ก็สามารถกดที่เครื่องหมายมุมบนขวา และไปดูภาคแรกก่อนได้นะครับเพื่อความเข้าใจ สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาก็จะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ซอมบี้แลนด์กันอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขาหายไปหลายปี โคลัมบัสก็บอกว่าชาวเอสกิโมมีคำเรียกหิมะแตกต่างกันออกไปหลายชื่อ เขาเลยตั้งชื่อและแยกซอมบี้ออกเป็นแต่ละชนิด เพราะตอนนี้มีพวกซอมบี้ที่พัฒนาการจากภาคแรกมามาก พวกแรกจะถูกเรียกว่าโฮเมอร์ ซอมบี้พวกนี้จะซื่อบื้อที่สุด มันไม่มีความน่ากลัวเลยนะครับ แถมยังใช้เป็นตัวระบายอารมณ์ได้อีกต่างหาก อีกพวกถูกเรียกว่าฮอกกี้ พวกนี้จะเป็นพวกที่มีสมองหลงเหลืออยู่บ้าง ค่อนข้างจะฉลาดจากพวกแรกมาอีกหนึ่งระดับ ส่วนพวกสุดท้ายเรียกว่านินจา พวกนี้จะแอบมาเงียบๆแบบไม่ให้ทันตั้งตัว โคลัมบัส ทาลาฮาซี่ วิชิต้า ลิตเติ้ลล็อก ทั้งหมดก็ได้สนุกกับการรู้ทันพวกซอมบี้ และเมื่อชีวิตปกติหายไปแล้ว พวกเขาก็หาทำเลใหม่เพื่อตั้งหลักปักฐาน โดยภาคนี้ผมจะขอเรียกทาลาฮาซี่ว่าฮาซี่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนวิชิต้าก็จะขอเรียกชิต้าเหมือนเดิมนะ แต่ลิตเติ้ลล็อกผมจะขอเรียกว่าลิทพอนะครับภาคนี้ ก่อนจะกลับบ้านพวกเขาก็ขอเล่นใหญ่กันสักหน่อย ทั้งสี่ก็บุกดงซอมบี้เข้าไปอย่างทำเนียบขาว และพวกเขาก็เปลี่ยนที่นั่นให้เป็นบ้าน ทั้งหมดก็ทำตามกฎของโคลัมบัสนะครับว่าสนุกกับสิ่งเล็กน้อยเป็นอย่างแรก ชิต้ากับโคลัมบัสก็ได้สร้างชีวิตคู่อันแสนสุข ส่วนฮาซี่ก็พยายามทำตัวเป็นพ่อที่ไม่เข้าใจลูก ตอนนี้ลิทเธอก็โตเป็นสาวเลยนะครับจากสาวน้อยในภาคแรก และเธอก็อยากโบยบินออกจากรังเต็มที ขอบอกก่อนนะครับว่าฮาซี่กับลิทเขาไม่ได้เป็นพ่อลูกกันจริงๆนะ อย่างน้อยตอนนี้พวกเขาก็ได้อยู่ที่ปลอดภัยเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของเชื้อ เหมือนว่านี่จะเป็นครอบครัวของพวกเขาจริงๆ และที่ยิ่งไปกว่านั้น ทุกคนยังทำให้ทุกวันอย่างกับเป็นวันคริสต์มาส มีการแลกของขวัญกันด้วย ซึ่งโคลัมบัสก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าช่วงชีวิตนี้เป็นช่วงชีวิตที่มีความสุขที่สุดของเขา มีเพียงแต่ลิทเท่านั้นที่อยากจะออกล่าอีกครั้ง เพราะเธออยากจะตามหาคนวัยเดียวกันบ้าง ซึ่งมันก็น่าจะมีอยู่แล้วที่นอกบ้าน แต่ติดแค่ว่าพวกเขาพยายามตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับทำให้ลิทเซ็งเอามากๆ โคลัมบัสก็ได้จู่โจมขอชีต้าแต่งงาน ทั้งที่ทั้งสองคุยกันแล้วว่าจะไม่พูดเรื่องนี้ สิ่งนี้ทำให้ชีต้ากดดันอย่างมากนะครับ โคลัมบัสเลยขอเลิกความคิดไปก่อน ในวันรุ่งขึ้นชีต้ากับลิทก็ทิ้งโน้ตเอาไว้ให้สองหนุ่ม แถมยังเอารถอสูรสุดรักของฮาซี่ออกไปด้วย และการจากไปครั้งนี้ก็เป็นเพราะโคลัมบัสนะครับ เขาพยายามทำตัวผูกพันกับชีต้ามากเกินไป ส่วนฮาซี่ก็เจ้ากี้เจ้าการทำตัวเป็นพ่อลิศเยอะไปนิด หลังจากโศกเศร้ากันอยู่หลายอาทิตย์โคลัมบัสกับฮาซี่ก็ออกมาช้อปปิ้งให้หายเครียดฮาซี่ก็ได้โชว์ลีลาฆ่าซอมบี้แต่โคลัมบัสก็บอกมันยังไม่ดีพอที่จะได้เป็นแชมป์ล่าซอมบี้แห่งปีฮาซี่เลยพูดขึ้นมาว่าเขามีสายเลือดอินเดียแดงไหลเวียนอยู่ในตัวด้วยซึ่งโคลัมบัสก็งงว่าจะบอกทำไม จากนั้นโคลัมบัสก็ได้เจอกับเมดิสันสาวสวยที่รอดมาได้จากการอยู่ในห้องแช่ของร้านพิงค์เบอร์รี่เธอก็บ่นกับโคลัมบัสว่าข้างในนั้นมันโคตรจะหนาวเพราะเธอหาสวิตช์ปิดไฟไม่เจอ character ของเมดิสันดูจะเป็นสาวสวยไร้สมองนะครับซึ่งทั้งเรื่องเธอก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะโคลัมบัสก็รู้สึกถูกชะตากับเมดิสันจึงชวนเธอมาที่ทำเนียบขาวฮาซี่ที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้โคลัมบัสรีบเขี่ยเธอทิ้งซะที่เธอยังอยู่รอดได้เพราะพวกซอมบี้มันกินสมองแต่เธอคนนี้ไม่มีสมองอยู่เลยจากนั้นเมดิสันก็เดินเข้ามาขัดจังหวะและเธอก็ขอให้โคลัมบัสพาทัวร์ทำเนียบขาวซะหน่อยแต่พอเข้ามาในห้องของโคลัมบัสเธอก็เฉลยนะครับว่าจริงๆเธอไม่ได้อยากทัวร์หรอกแต่เธออยากจ้ำบะและทั้งสองก็เริ่มการจ้ำบะเมียงูอย่างดุเดือดทำเอาฮาซี่นอนเสียวหูอยู่คนเดียวข้างล่างจากนั้นจู่ๆชีต้าก็กลับมาหลังจากหายไปหนึ่งเดือนเธอบอกว่าลิตเติ้ลล็อกทิ้งเธอไปแล้วชีต้าก็เล่าให้โคลัมบัสและฮาซี่ฟังนะครับว่าพวกเธอได้รับเด็กหนุ่มจากเบิร์กลีย์ที่โตกว่าลิตเติ้ลล็อกไม่กี่ปีขึ้นรถฮาซี่ที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็โวยวายไม่พอใจเลยนะครับที่ลิทไปคบกับหนุ่มนักดนตรีซ้ำร้ายไปกว่านั้นชีต้าก็บอกว่าไอ้หนุ่มนั้นมันเป็นอสิงหาที่รอดมาได้เพราะยึดหลักการเลี่ยงการปะทะทุกรูปแบบตามแบบคานธีลิทก็ชวนไอ้หนุ่มเบิร์กลีย์ไปเกรซแลนด์ด้วยกันแม้ว่าชีต้าจะพยายามคัดค้านแต่ทั้งคู่ก็ทิ้งโน้ตเอาไว้และทิ้งชีต้าไป ชีต้าก็เป็นห่วงน้องสาวมากๆเลยนะครับพอเบิร์กลีย์บอกว่าข้างนอกมันมีซอมบี้ชนิดใหม่แข็งแกร่งขึ้นไวขึ้นและน่ากลัวมากขึ้นแถมยังฆ่ายากสุดๆฮาซี่ก็บอกว่าจะออกจากที่นี่เช้าตรู่เพื่อไปช่วยลิทพอเธอปลอดภัยแล้วก็จะขอแยกไปตามทางของเขาชีต้าก็ขอโทษโคลัมบัสนะครับที่เธอไปโดยไม่ลาและเธอรู้สึกสยองที่เขาขอแต่งงานแต่ในขณะนั้นเองเมดิสันก็เดินออกมาเรียกให้โคลัมบัสกลับขึ้นเตียงสิ่งนี้ก็ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนระหว่างทั้งสองฮาซี่ก็หงุดหงิดนะครับที่ต้องขับรถตู้สุดติ่มไปแทนที่จะได้ขับรถอสูรของเขาแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกส่วนเมดิสันก็หอบกระเป๋าเดินทางสีชมพูไปหลายใบ ฮาซี่เลยแกล้งทิ้งเอาไว้ส่วนโคลัมบัสก็ใช้เมดิสันประชดชีต้าทั้งพูดให้รู้ว่าเขานอนกับเธอแล้วและบอกว่าเมดิสันไม่เคยจี้ขโมยรถเขาและยังชมอีกว่าเขาเป็นคนฉลาดทางด้านลิทก็นั่งรถอสูรไปกับเบิร์กลี่แถมไอ้หนุ่มมันยังพกสมุนไพรมาเต็มถุง เมดิสันก็ควักแหวนเพชรอันโตขึ้นมานะครับเธอบอกว่าเธอเจอในลิ้นชักข้างเตียงซึ่งมันก็เป็นแหวนวงเดียวกันกับที่โคลัมบัสขอชีต้าแต่งงานฮาซี่ที่หมั่นไส้เลยแกล้งเบรกทำให้เมดิสันหน้าทิ่มไปเบาะหน้าชีต้าก็ได้รู้ว่าเมดิสันใช้เวลากับโคลัมบัสพอตัวเพราะเธอรู้ถึงกฎทั้งเจ็ดสิบสามข้อของเขาด้วยโคลัมบัสกับชีต้าก็ยังคงงอนและประชดกันไปมาโดยที่เมดิสันไม่รู้เรื่องเลยสักนิดแม่นางนี่สวยไร้สมองจริงๆนะครับและทั้งหมดก็ได้เจอกับรถบัสคันใหญ่จอดอยู่แต่เมดิสันผู้ไร้เดียงสาเธอก็เดินลิ่วไปเปิดประตูจนสัญญาณการขโมยดังขึ้นพวกซอมบี้มันก็แห่กันมาเป็นฝูงทั้งหมดเลยต้องออกโรงบู๊กันอีกครั้ง ในขณะที่เมดิสันยืนเชียร์อยู่ พวกเขาก็ได้เจอกับซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ ซึ่งโคลัมบัสก็ตั้งชื่อให้มันว่า T แปดร้อย เพราะพี่แกโดนยิงไปหลายแม็กเลยนะครับก่อนจะตาย ซอมบี้ทั่วไปโดนเข้าที่ขมับก็ไปหวั่นแล้ว แต่ไอหมอนี่ยังลุกขึ้นมาเดินได้เฉย พอเห็นแบบนั้นมันยิ่งทำให้ทั้งหมดเป็นห่วงลิซที่อยู่กับไอหนุ่มเบิร์กลีย์ที่มีเพียงกีตาร์ติดตัว ในขณะเดียวกันลิซก็ขับรถที่เต็มไปด้วยควันของสมุนไพรพร้อมกับฟังไอหนุ่มเบิร์กลีย์ร้องเพลงไปด้วย ในที่สุดฮาซี่ก็ได้รถคันใหม่สุดหรูเขาก็ไม่ต้องฝืนขับรถตู้สุดติ๋มอีกต่อไป แต่ก็ยังขับไปได้ไม่ถึงไหนเลยนะครับฮาซี่ก็ขับไปเหยียบหนามแทงล้อจนยางแบน และเขาก็ต้องจำใจกลับมาขับรถตู้สุดติ๋มอีกครั้ง ระหว่างทางเมดิสันก็คุยจ้อไม่หยุดและจู่ๆก็มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับเธอเมดิสันก็ขอให้ฮาซี่จอดรถนะครับก่อนที่เธอจะรีบพุ่งไปอาเจียนมันทำให้ทั้งหมดคิดว่าเธอต้องกลายเป็นซอมบี้แน่ๆพวกเขาก็บอกให้โคลัมบัสไปจัดการกับเธอซะเมดิสันก็พยายามวิ่งหนีเข้าไปในป่าเธอก็รู้ตัวนะครับว่าตัวเองจะกลายเป็นอะไร สุดท้ายโคลัมบัสที่ตามมาก็จำใจจะต้องส่งเมดิสันไปหวัน เสร็จแล้วชีต้าก็โยนข้าวของของเธอทิ้งแบบไม่ใยดี ในที่สุดทั้งสามก็ขับรถมาถึงเกรซแลนด์แต่มันก็ไร้วี่แววของลิซกับเบิร์กลีย์เลยนะครับทั้งหมดเลยขับรถต่อไปเรื่อยๆและพวกเขาก็เจอกับโรงแรมฮาวด็อกที่เปิดไฟสว่างไสวอยู่แถมยังมีรถอสูรจอดอยู่ข้างหน้าด้วย ทั้งสามก็ถือปืนเดินเข้าไปสำรวจข้างในชีต้าก็ขอแยกไปหาลิซ ในโรงแรมก็จัดเป็นธีมของเอลวิสนะครับถูกใจฮาซี่สุดๆเขาจึงนั่งเล่นเปียโนด้วยอารมณ์สุนทรีแต่ทันใดนั้นเนวาด้าก็เอาปืนมาจ่อเขาไว้ ชีต้าและโคลัมบัสที่เพิ่งขโมยรองเท้าเอลวิสมาใส่ทั้งสองก็เข้ามาพร้อมกันจากนั้นทั้งหมดก็ลดปืนลงและค่อยๆคุยกันนะครับเนวาด้าก็บอกว่าลิซกับเบิร์กลีย์ออกไปได้สองสามวันแล้วและเหตุผลที่ทิ้งรถไว้ที่นี่เพราะเบิร์กลีย์มันบอกว่ารถมันดูบ้าอำนาจพอฮาซี่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งไม่ชอบหน้าไอ้หมอนี่มากขึ้นนะครับแต่จู่ๆเนวาด้าก็พูดถึงบิลมอร์เล่ดาราตลกที่โคลัมบัสเป่าไปหวันเมื่อภาคที่แล้วมันทำให้เขาเลิ่กลั่กสุดๆชิต้าเลยรีบเปลี่ยนเรื่องกลับมาคุยเรื่องของลิซเนวาด้าก็บอกว่าได้ยินเบิร์กลีย์มันเมาไม่หยุดถึงบาบิโลนมันบอกว่าที่นั่นเป็นนิคมแดนนิรภัยรักสันติไม่มีปืนและความรุนแรงมีเพียงวัยรุ่นอาศัยอยู่ด้วยกันเพียบในคืนนั้นฮาซี่กับเนวาด้าก็เกิดอาการปรุงปิ๊งกันขึ้นจากนั้นพวกเขาก็ไปโบ๊ะบะกันบนเตียงต่อ ลิซกับเบิร์กลีย์ก็มาถึงบาบิโลนจนได้และลิซก็ถูกยึดปืนเอาไปหลอมทำเป็นจี้นะครับเพราะอาวุธเป็นสิ่งต้องห้ามของที่นี่ฮาซี่ที่กำลังเล่นเป็นเอลวิสเขาก็ได้ยินเสียงแตรรถดังขึ้นพวกเขาเลยรีบวิ่งออกมาดูและปรากฏว่ารถอสูรของฮาซี่ถูกทับอยู่ซึ่งมันก็คือรถของอัลบูและแฟลกสตาฟอัลบูมีท่าทางและบุคลิกเหมือนฮาซี่เดะเลยนะครับส่วนแฟลกก็เหมือนโคลัมบัสอย่างกับแกะแถมพี่แกยังมีกฎประหลาดเหมือนกันเดะสิ่งนี้ทำเอาผู้หญิงยืนปวดหัวไปเลยนะครับทั้งหมดก็เข้าไปนั่งคุยกันต่อในโรงแรมจนพวก T แปดร้อยมันแห่กันตามมาซึ่งก็น่าจะวิ่งตามเสียงรถปีศาจมา อาบูกับแฟลกเลยจึงรับผิดชอบโดยการออกไปกระทืบพวกซอมบี้พอเสร็จแล้วพวกเขาก็เข้ามาอวดในโรงแรมต่อแต่เนวาด้าก็เหลือบไปเห็นรอยกัดบนแขนของอัลบูและทันใดนั้นเขาก็เกิดอาการอาเจียนขึ้นแต่อัลบูก็พยายามปฏิเสธนะครับว่าเขาไม่ได้ติดเชื้อและทันใดนั้นแฟลกก็อาเจียนออกมาอีกคน ในเวลาไม่นานมันก็เกิดเรื่องชุลมุนขึ้น ทั้งสองที่กลายร่างเป็นซอมบี้ก็ไล่กัดทุกคนไปทั่ว แต่สุดท้ายพวกเขาก็โดนจัดการจนได้ โดยฮาซี่ก็ใช้กีตาร์ของเอลวิสเผด็จศึก แต่ครั้งนี้เขาก็ยังไม่เข้ารอบลีลาการฆ่าซอมบี้แห่งปีอยู่ดี จากนั้นทั้งสามก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ โดยที่เนวาดาไม่ได้ไปด้วย แต่เธอก็บอกกับฮาซี่ว่าถ้าเขารอดมาได้ก็สามารถกลับมาได้เสมอ พวกเขาก็ตัดสินใจจะขับรถปีศาจออกไป แต่ดูเหมือนว่ามันจะขับยากกว่าที่คิดนะครับทำให้ต้องกลับมาตายหลังที่รถตู้สุดติ่ม ระหว่างทางทั้งสามก็ได้เจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน นั่นก็คือเมดิสันที่รอดมาได้และขับรถไอติมอยู่ มันปรากฏว่าอาการของเธอเป็นแค่การแพ้ถั่วนะครับ ไม่ได้กลายเป็นซอมบี้แต่อย่างใด ส่วนโคลัมบัสก็ไม่ได้ยิงเธอแค่ยิงข้ามหัวเพื่อไล่เธอไปเท่านั้น และเมดิสันก็กลับมาขึ้นรถมินิแวนอีกครั้ง ทั้งสี่ก็สลับกันขับรถไปยังบาบิโลน โคลัมบัสก็คิดว่าเมดิสันกลับมาได้จังหวะนรกสุดๆ เพราะเขากำลังได้คืนดีกับชิต้าแล้วแท้ๆ หลังจากขับรถกันอย่างยาวไกล ทั้งสี่ก็มาถึงบาบิโลนจนได้ พอทุกคนลงจากรถ ฮาซี่ก็โยนระเบิดใส่มินิแวนเพื่อความสะใจ เพราะพี่แกไม่ต้องการจะขับมันอีกแล้ว ตอนแรกฮาซี่ก็ไม่ยอมให้ยึดปืนนะครับ แต่ด้วยความที่อยากเจอลิสเขาก็ต้องยอมในที่สุด และทั้งหมดก็ขึ้นมาและได้เจอกับลิตเติ้ลล็อกอีกครั้ง ลิสก็คิดว่าที่อย่างบาบิโลนไม่เหมาะกับฮาซี่เลย เพราะที่นี่มันแสนสงบสุดๆ และเธอก็ตกใจเมื่อชิต้าบอกว่าเมดิสันเป็นแฟนของโคลัมบัส ฮาซี่ที่ได้เห็นว่าลิตเติ้ลล็อกปลอดภัยดี เขาก็ยอมรับได้ว่าลูกนกได้ออกจากรังไปแล้ว และในคืนเดียวกันฮาซี่ก็ตัดสินใจออกไปประชนภัยด้วยตัวเอง เขาก็บอกลาสั้นๆนะครับแล้วจากไป ฮาซี่ที่ขับรถไปแบบไร้เป้าหมาย เขาก็ชนเข้ากับ T แปดร้อย ตัวหนึ่ง จากนั้นเขาก็เห็นว่ามีฝูง T แปดร้อย กำลังตรงไปยังบาบิโลน ซึ่งที่นั่นกำลังจุดพลุฉลองกันอยู่ ฮาซี่จึงรีบเลี้ยวรถกลับทันที พอมาถึงเขาก็วิ่งหน้าตั้งขึ้นมาบอกทุกคนเลยนะครับ ว่าพลุที่กำลังจุดอยู่มันเรียกพวก T แปดร้อย มาที่นี่ แถมตอนนี้พวกเขาก็ไม่มีอาวุธเลยสักกระชิ้น คนในบาบิโลนก็ดูจะสู้ไม่เป็นเลยด้วย สิ่งเดียวที่ใช้ได้คือน้ำมันไบโอดีเซล ซึ่งฮาซี่ก็วางแผนจะใช้มันระเบิดพวกซอมบี้ให้หมด จากนั้นค่อยตามเก็บพวกที่เหลือ ก่อนอื่นก็ต้องสร้างกำแพงต้อนพวกมันไว้ก่อน ฮาซี่ โคลัมบัส ชิต้า และลิตเติ้ลล็อก พวกเขาก็จุดไฟล้อมซอมบี้เอาไว้ จากนั้นถังไบโอดีเซลก็ระเบิดตามแผน แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายก็คือพวกซอมบี้มันมีมากกว่าที่คิด อาวุธที่พวกเขามีอยู่ก็ไม่สามารถต่อกรกับพวกมันได้ ในนาทีสุดท้าย เนวาดาก็ขับรถปีศาจเข้ามาบดขยี้พวกซอมบี้แบบแมลงสาบ และเธอก็มารับทุกคนขึ้นรถ จากนั้นก็ขับไปขยี้พวกซอมบี้ต่อ แต่เนวาดามันมือไปหน่อยนะครับ จนพลาดทำรถคว่ำ ทั้งหมดเลยต้องรีบลงจากรถและวิ่งขึ้นตึก พวกเขาก็วิ่งขึ้นไปยังดาดฟ้าที่มีกำแพงล้อมไว้เหมือนสปาร์ตา ฮาซี่ก็รับหน้าที่เป็นตัวล่อนะครับนำฝูงซอมบี้ไปยังริมตึก แล้วเขาก็กระโดดเกาะเครนเอาไว้ทำให้ฝูงซอมบี้ที่วิ่งตามมาร่วงลงตึกกันเป็นแถว แต่ฮาซี่ก็ถูกซอมบี้สองตัวสุดท้ายคว้าเอาไว้ได้ ด้วยน้ำหนักของซอมบี้ทั้งสองตัว มือของฮาซี่ก็ค่อยๆหลุดไปเรื่อยๆ ลิซที่เห็นแบบนั้นเลยควักปืนสั้นของเธอออกมายิงซอมบี้และช่วยชีวิตฮาซี่เอาไว้ ซึ่งปืนกระบอกนี้ก็เป็นกระบอกเดียวกับที่ฮาซี่ให้เป็นของขวัญคริสต์มาส แถมเป็นกระบอกเดียวที่เธอซ่อนเอาไว้ ในตอนจบ ชิต้าก็ตอบตกลงยอมแต่งงานกับโคลัมบัส เมดิสันที่เห็นแบบนั้นก็คืนแหวนให้ทั้งคู่ จากนั้นเธอก็หันไปจูบกับเบิร์กลีย์ที่โดนลิดบอกเลิกไปแล้ว และภาคนี้ลุงฮาซี่ก็ได้มีคู่กับเขาแล้วด้วย พอเรื่องทุกอย่างจบ ทั้งหมดก็ได้ไปปาร์ตี้ฉลองชัยชนะ แก๊งล่าซอมบี้ก็ได้สมาชิกเพิ่มมาหนึ่งคน และพวกเขาก็ออกเดินทางด้วยรถเปิดประทุนของเอลวิส โคลัมบัสที่ได้อยู่กับครอบครัวเขาก็ไม่ขออะไรอีกแล้ว ใน end credit ด้วยความรู้สึกผิดของโคลัมบัสที่ฆ่าบิลเมอร์เล่ในภาคที่แล้ว เขาก็พาย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า นะครับ ตอนที่บิลเมอร์เล่ให้สัมภาษณ์โปรโมทหนังกาฟิลภาค สาม ของเขา เมอร์เล่ก็เห็นว่าหนึ่งในนั้นกำลังกลายเป็นซอมบี้ แถมลุงแกยังได้โชว์ skill การฆ่าซอมบี้แบบไม่เกรงกลัว และ Zombieland Double Tap ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Zombieland ภาค สอง ผมบอกเลยว่าทั้งสองภาคทำออกมาได้สนุกสุดๆไปเลยนะครับ ไม่มีแผ่วปลายแต่อย่างใดเลยนะ ภาคแรกสนุกยังไงภาค สอง ก็สนุกอย่างนั้นเลย เพื่อนๆล่ะครับ ชอบภาคไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนก็สปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ